This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. eight Minute History.
ประวัติศาสตร์แปดนาทีวันนี้นะครับยังอยู่ในช่วงการเทียบไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์โลกนะครับไทยกับโลก ครั้งที่แล้วครับเราไล่เรียงมาสิ้นสุด สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของอยุธยานะครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งช่วงอยุธยาอย่างที่ไล่เรียงไปนะครับมีความเกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการยุโรปมากมายตั้งแต่ Renaissance Age of Discovery นะครับยุคการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นะครับยุคแห่งการตื่นรู้ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ครับของการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งสำคัญ คือการประกาศเอกราชของ British America จาก British Empire อเมริกาก็จะกลายเป็นประเทศเอกราช ในขณะเดียวกันฝรั่งเศสในยุคสุดท้ายของราชวงศ์บูบอง คือพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ก็เริ่มต้นก่อตัวที่จะนำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศสแล้วด้วย เราเริ่มต้น อี พี นี้ด้วยปีแห่งการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ซึ่งณเวลานั้นก็เป็นราชธานีใหม่ของไทย ซึ่งก่อตั้งในปีไทยพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงกับปีฝรั่งคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะครับ ก่อนไปเปรียบเทียบกันน่าสนใจนะครับว่าวันแห่งการสถาปนากรุงเทพมหานครครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ตรงกับวันสถาปนากรุงโรมที่เรียกกันว่านาตาเลดิโรมา โดยโรมิลุส เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ดังนั้นเมืองหลวงทั้งสองแห่งห่างกัน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีนะครับ นอกเหนือจากนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั้นยังตรงกับวันพระราชสมภพของพระราชินีเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาที่กรุงรัตนโกสินทร์ครับในปีก่อตั้ง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง จะพบว่าปีแห่งการเริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นปีที่อยู่ระหว่างกลางของการประกาศเอกราชของสหรัฐอเมริกาจาก British Empire หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก กล่าวคือ หก ปีนะครับหลังจากการประกาศเอกราชของอเมริกา แต่ เจ็ด ปีก่อนหน้าการปฏิวัติฝรั่งเศส เพราะการปฏิวัติฝรั่งเศสเริ่มต้นที่การทลายคุกบาสติลคือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มีความหมายว่าปีแห่งการสถาปนารัตนโกสินทร์นั้นอยู่ระหว่างสองเหตุการณ์สำคัญนี้แหละครับ สำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วนายพลจอร์จวอชิงตันครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นั้นก็คือ หก ปีก่อนหน้าการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์สามารถนำกองทัพนะครับสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า Continental Army เริ่มต้นประกาศสงครามกับ British Empire และใช้เวลาทั้งหมด แปด ปีครับในการที่จะประกาศเอกราชได้สำเร็จพูดง่ายๆสหรัฐอเมริกามีเอกราชโดยสมบูรณ์จากอังกฤษในปีที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มองจากมุมมองของอังกฤษแล้วครับพวกเขาเสียอาณานิคมใหญ่ไปและพวกเขาได้อาณานิคมใหม่เข้ามาแทนที่ British America ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นั่นก็คือออสเตรเลียนั่นเอง ดังนั้นออสเตรเลียนะครับหมายถึงออสเตรเลียภายใต้การปกครองของอังกฤษจึงมีอายุน้อยกว่ากรุงเทพมหานคร หก ปีพอดีนี่แหละครับ รัตนโกสินทร์ในช่วงต้นนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกินเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยกัน ตรงกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายเหตุการณ์โดยเฉพาะในฝรั่งเศสมีอะไรบ้างครับการปฏิวัติฝรั่งเศส การเปลี่ยนแปลงที่ถือได้ว่าทะลุถึงแกนในของฝรั่งเศสในยุค Ancien Régime เริ่มต้นจากการทลายคุกบาสติลปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับปีที่ เจ็ด ของกรุงรัตนโกสินทร์ ตามมาด้วยการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารีอองโตเนตพระชายาชาวออสเตรียที่ Place de la Révolution ที่เกิดขึ้น สาม ปีให้หลังนะครับก็คือในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ตรงกับปีที่ สิบ ของกรุงรัตนโกสินทร์ การตั้งสาธารณรัฐที่ หนึ่ง ของฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัว หรือว่า Reign of Terror ของมัสซิมิเลียน โรเบสปีแอร์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอำนาจนะครับนโปเลียนโบนาปาร์ตสถาปนาตัวเองเป็นกงสุลใหญ่ของฝรั่งเศส ตามด้วยการเริ่มต้นสงครามนโปเลียนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม และนโปเลียนสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ไล่เรียงมาทั้งหมดความผันผวนพวกนี้ล้วนแต่เกิดขึ้นตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมดเลยเราจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่านับสงครามนโปเลียนที่ยืดเยื้อนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม และสิ้นสุดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ซึ่งในส่วนนั้นตรงกับปลายรัชสมัยของรัชกาลที่หนึ่งบ้านเรานะครับและต่อไปยังรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็คือรัชกาลที่สองรัชสมัยของพระองค์ก็ สิบสี่ ปีด้วยกัน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าในรัชสมัยสองรัชกาลแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ไม่มีฝรั่งเข้ามาที่บ้านเราครับสาเหตุเพราะพวกเขาเจอการเปลี่ยนแปลงบนโลกมาอย่างอเมริกาและสงครามรุนแรงในภูมิภาคยุโรปดังนั้นพวกเขาไม่มีความสามารถในการที่จะขยายอิทธิพลของพวกเขาในเอเชียในยุคดังกล่าว แต่แน่นอนครับสิ้นสุดสงครามนโปเลียนไปแล้วชาติตะวันตกก็เลยเดินหน้าขยายอิทธิพล โดยเฉพาะในพื้นที่เอเชียอย่างต่อเนื่องทำให้ยุคสมัยรัชกาลที่สามและสี่ของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นยุคที่ต่างชาติตบเท้าเข้ามาขยายอิทธิพลในภูมิภาคของเราอย่างต่อเนื่องดังที่ประวัติศาสตร์แปดนาทีของเรานะครับเคยทำประวัติศาสตร์ที่เป็นพื้นหลังของยุคนี้ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันกับเกร็ดประวัติศาสตร์จากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสภาคสองไปก่อนหน้านี้แล้วคงไม่ไล่เรียงตรงนี้อีก โลกหลังยุคนโปเลียนครับตรงกับวิวัฒนาการของการปฏิวัติอุตสาหกรรมระลอกที่สองนะครับโดยเริ่มต้นจากนะครับการผลิตรถไฟของจอร์จสเตเฟนสัน ที่แรกระหว่างเมืองสต็อกตันกับดาร์ลิงตันในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ซึ่งในส่วนนั้นคือการรถไฟเริ่มต้นในยุโรปตรงกับปีรองสุดท้ายของรัชสมัยรัชกาลที่สอง เรือกลไฟและวิวัฒนาการต่างๆมากมายก็เกิดขึ้นจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในเวลานั้นซึ่งตรงกับยุครอยต่อของรัชกาลที่สอง และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับในยุคนี้ก็คือในยุคของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามซึ่งครองราชย์ยี่สิบเจ็ดปีคือช่วงเวลาที่ต่างชาติเข้ามาขยายอิทธิพลในภูมิภาคเรา ส่วนนั้นตรงกับอะไรบ้างครับตรงกับยุคสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งระหว่างจีนกับ British Empire ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะครับตรงกับยุคจีนก็คือยุคสมัยพระเจ้าเต้ากวงตรงกับอังกฤษคู่สงครามคือปีที่สองแห่งรัชสมัยวิกตอเรียซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งยุคทองครับของจักรวรรดิบริติชไม่ว่าจะเป็นในแง่ของแสนยานุภาพวิทยาการและการค้าเหตุการณ์นั้นคือจุดเริ่มต้นการเสื่อมถอยนะครับของมหาอำนาจตะวันออกอย่างต้าชิงที่ต้องนอนจมกับความเจ็บปวดต่อไปอีกร้อยกว่าปีเลยดังนั้นช่วงนั้นไม่น่าแปลกใจครับ ช่วงที่สยามที่เหมือนกับชาติเอเชียอื่นๆเลยที่ล้าหลังมากเทียบกับโลกตะวันตก ถูกบีบให้ลงนามในสนธิสัญญาการค้าที่ไม่เป็นธรรมต่างๆเช่นสนธิสัญญาเบอร์นี่สนธิสัญญาบาวริงแบบนี้เป็นต้น ยุคนี้ครับนอกจากจะตรงกับยุคล่าอาณานิคมระลอกที่สองที่มีอังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นผู้นำยังเป็นยุคที่การปฏิวัติอุตสาหกรรมนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว ควบคู่กันมาคือการก่อตัวครับของนักคิดแนวสังคมนิยมอย่างคาร์ล มาร์กซ์และฟรีดริช เองเกลส์ ทั้งสองแต่งหนังสือแนวสังคมนิยมออกมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชนชั้นผู้กดขี่จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป นอกจากนี้ครับการปฏิวัติในฝรั่งเศสที่เรียกว่าปารีสคอมมูนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ การเคลื่อนไหวชนชั้นกรรมอาชีพตามแนวความคิดสังคมนิยมคอมมิวนิสต์แบบมาร์กซิซึมตรงกับช่วงรัชกาลที่สามของกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละครับสยามครับผลัดแผ่นดินจากยุครัชกาลที่สามสู่รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ สิบเจ็ด ปีแห่งการครองราชย์ตรงกับช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกานั้นได้รับอิทธิพลการปฏิวัติอุตสาหกรรมแบบยุโรป เดินเรือข้ามแปซิฟิกได้แล้วนะครับบังคับให้รัฐโชกุนญี่ปุ่นเปิดประเทศ และเปิดการค้าเสรีในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ที่เรียกกันว่า Perry's Expedition การเดินทางไปของเรือดำบนแผ่นดินญี่ปุ่นหรือที่เรียกภาษาญี่ปุ่นว่าฮิโรฟุเนะไรโกะ ภายใต้การนำของพลเรือจัตวาแมทธิวเพอร์รี่ที่สั่นสะเทือนแผ่นดินโชกุนโตกุกาวะนำไปสู่การปฏิรูปเมจิในช่วงเวลาต่อมา การพ่ายแพ้สงครามฝิ่นครั้งที่สองของจีนครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ก็อยู่ในช่วงตรงกับรัชกาลที่สี่รัตนโกสินทร์ณเวลานั้นจีนเองไม่มีวี่แววแห่งการกลับมายิ่งใหญ่อีกเลย อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในกรอบเวลานะครับในยุครัชกาลที่สี่คือสงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกาครับปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รวมถึงการสังหารประธานาธิบดีเอบราฮัมลินคอล์นก็เกิดในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันดังนั้นรายงานประวัติศาสตร์ที่บอกว่า รัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงเอบราฮัมลินคอล์นเป็นความจริงเพราะทั้งสองท่านอยู่ในยุคเวลาเดียวกันครับ ในแง่ของเส้นทางการเดินเรือโลกในยุคสมัยรัชกาลที่สี่สำคัญเช่นเดียวกันครับเพราะว่าคลองสุเอซครับที่ถือเป็นความร่วมมือร่วมกันระหว่างอียิปต์กับฝรั่งเศสเริ่มต้นขุดในช่วงนี้ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า สิ้นสุดและเปิดใช้ได้ในอีกสิบปีต่อมาครับคือปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสาม กิโลเมตรและเส้นทางเดินเรือนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อการค้าโลกไปตลอดกาลก็เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อครับระหว่างยุครัชกาลที่สี่ต่อด้วยรัชกาลที่ห้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ในรัชสมัยรัชกาลที่สี่ครับคือกระบวนการสร้างรัฐชาติเล็กๆในยุโรปให้เป็นหนึ่งเดียวหลังจากที่ทุกชาตินั้นเจอปัญหาการรุกรานของนโปเลียน ยุคนี้นะครับคร่อมช่วงเวลานะครับในยุครัชกาลที่สี่เราไปดูกันนะครับว่าการรวมตัวกันของรัฐเล็กในยุโรปช่วงนั้นมีอะไรบ้างครับส่วนหนึ่งเลยการรวมชาติอิตาลีที่เรียกกันว่าลูนิตาดิตาเลียเป็นผลสำเร็จโดยราชวงศ์ซาวอยในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และในกรอบเวลาดังกล่าวครับปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งปีก่อนการสวรรคตของรัชกาลที่สี่คือปีที่ญี่ปุ่นนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งสำคัญเป็นปีแห่งการล่มสลายลงของรัฐโชกุนที่กินเวลายาวนานกว่าสามร้อยปีสู่ระบอบการปกครองที่มีจักรพรรดิแห่งเอโดะเป็นศูนย์กลางอำนาจเป็นปีแห่งการครองราชย์ของพระจักรพรรดิมัตสึฮิโตะเถลิงราชศกเมจิ อันเป็นการเริ่มต้นของการปฏิรูปครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นหรือการปฏิรูปเมจิซึ่งก็ตรงกับปีสุดท้ายของรัชกาลที่สี่ครับ หนึ่งปีให้หลังครับ หนึ่งพ พันแปดร้อยหกสิบแปด ครับสยามประเทศผลัดแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครองราชย์ท่ามกลางความผันผวนในสังคมโลก ตลอดช่วงเวลาแห่งการครองราชย์ สี่สิบสอง ปีครับเป็นยุคแห่งการล่าอาณานิคมของโลกตะวันตกตะวันตกนั้นมีความก้าวหน้าเหนือชาติพันธุ์ใดๆบนโลกใบนี้ สถานการณ์เมืองบนภูมิภาคยุโรปในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้านั้นตรงกับยุคฝรั่งเศสในยุคของจักรพรรดินโปเลียนที่สามครับจริงๆแล้วเบื้องต้นเลยนโปเลียนโบนาปาร์ตที่สามคนนี้เป็นนักการเมืองนะครับได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสาธารณรัฐฝรั่งเศส แต่แล้วกลับยึดอำนาจตัวเองและสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสเป็นพระเจ้านโปเลียนที่สาม แต่ว่าครับทรงนำทัพพ่ายแพ้สงครามกับรัสเซียหรือว่ารัฐที่รวมเยอรมันได้ นำไปสู่ความสำเร็จของการรวมชาติของชาวเยอรมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สำหรับฝรั่งเศสครับจุดนั้นคือการสิ้นสุดของจักรพรรดินโปเลียนที่สามและเป็นการเริ่มต้นของสาธารณรัฐฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งที่เรียกกันว่า Le Troisième République หรือสาธารณรัฐที่สามทั้งนี้ครับไม่ว่าฝรั่งเศสจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองอย่างไรแต่ว่าการไล่ล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสยังคงเหมือนเดิมครับ พวกเขายังคงกดดันเอเชียอย่างต่อเนื่อง British Empire เองณเวลานั้นยังคงมีเสถียรภาพสูงครับเพราะว่ายังคงอยู่ในรัชสมัยของพระนางวิกตอเรียซึ่งยาวนาน หกสิบสี่ ปีเลยนะครับ นโยบายจักรวรรดินิยมของอังกฤษเองยังคงเดินหน้าต่อไปเหมือนเดิม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จยุโรปในกรอบเวลาช่วงนี้แหละครับคือในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตรงกับปลายรัชสมัยพระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ระหว่างที่พระองค์เสด็จเยือนยุโรปโดยเฉพาะที่สหราชอาณาจักรและลอนดอนนั้นพระองค์นั้นมีได้ทรงพบกับพระราชินีวิกตอเรียนะครับประมุขแห่ง British Empire แต่ว่าพระราชินีวิกตอเรียได้มอบหมายให้เจ้าชายแห่งเวลส์พูดง่ายๆมกุฎราชกุมารครับที่ต่อมาก็เป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดและพระนัดดาที่ต่อมาเป็นพระเจ้าจอร์จที่ห้าพูดง่ายๆพระองค์ได้พบกับว่าที่ประมุขอีกสองพระองค์เป็นผู้รับเสด็จประมุขแห่งสยามแทนพระนางวิกตอเรียนั่นเอง การเสด็จประพาสยุโรปในครั้งนั้นตรงกับรัฐบาลสาธารณรัฐที่สามของประธานาธิบดีเฟลิกซ์โฟของฝรั่งเศสครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็คือปีที่ยี่สิบเก้าแห่งรัชกาลที่ห้าถือเป็นจุดบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยกับประวัติศาสตร์โลกก็ว่าได้เพราะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันในระดับประมุขของทั้งสองฝ่ายในกรอบเวลานี้ครับยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับก็คือการประชุมที่เบอร์ลินในการที่ชาติมหาอำนาจตะวันตกเก้าชาตินะครับยุโรปแปดและสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งประชุมหารือในการแบ่งพื้นที่ทวีปแอฟริกา โดยมีการประชุมตกลงแบ่งพื้นที่ที่แต่ละชาติจะเข้าไปยึดครองแอฟริกา โดยที่การประชุมครั้งนั้นเป็นการประชุมที่เบอร์ลินในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ที่เรียกกันว่า The Scramble of Africa ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ครับในซีกโลกตะวันตกพระราชินีวิกตอเรียประมุขของจักรวรรดิบริติชสวรรคตพระโอรสองค์โตเจ้าชายแห่งเวลส์ครองแผ่นดินสืบมาเป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ด ท่ามกลางช่วงการขยายอำนาจของโลกตะวันตกนี้ญี่ปุ่นครับในเวลานั้นตรงกับยุคการปฏิรูปเมจิตั้งแต่ปี หนึ่งพันแป แปดร้อยหกสิบเจ็ด แสนยานุภาพของกองทัพญี่ปุ่นเริ่มต้นเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกด้วยชัยชนะของพวกเขาเหนือจักรวรรดิรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า และกลายเป็นชาติพันธุ์คนผิวเหลืองชาติแรกที่สามารถเอาชนะสงครามเหนือคนผิวขาวได้ เล็กน้อยในช่วงนี้ครับช่วงนี้ตรงกันกับช่วงที่วิวัฒนาการเรื่องไฟฟ้ากำลังเติบโตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งก็ตรงกับกลางรัชสมัยของรัชกาลที่ ห้า คือปีที่โทมัส อัลวา เอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟเป็นผลสำเร็จสยามประเทศผลัดแผ่นดินอีกครั้งครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ รัชสมัยของรัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยุคสมัยนี้เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลในโลกครับเป็นการสิ้นสุดของระบอบฮ่องเต้ในจีนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และการสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชในรัสเซีย ปีที่สองแห่งรัชกาลครับปีนั้นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตรงกับปีสุดท้ายของระบอบฮ่องเต้ของจีนก็คือปีสุดท้ายของพระจักรพรรดิองค์สุดท้ายไอ้ซินเจ๋อหลอผู่หยี สิ้นสุดศักราชศูนย์ถงจีนเปลี่ยนรูปแบบการปกครองมาเป็นสาธารณรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นั่นเอง ในขณะที่โลกเองในเวลานั้นเดินหน้าเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ปีต่อมา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เกิดการปฏิวัติบอลเชวิกในรัสเซียล้มล้างระบอบการปกครองของราชวงศ์โรมานอฟ การล่มสลายของจักรวรรดิออตโตมันออสเตรียฮังการีผู้แพ้สงครามการเริ่มต้นของโซเวียตยุคใหม่หลังยุคโรมานอฟนำไปสู่ดุลยภาพใหม่ของระเบียบโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อผู้พ่ายแพ้สงครามใน Treaty of Versailles นะครับยุคนี้ทั้งหมดเลยเกิดในยุคเดียวกันกับสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ของกรุงรัตนโกสินทร์และยุคนี้ถ้ามองในมิติของอุตสาหกรรมแล้วเป็นยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์เกิดขึ้นในสเกลอุตสาหกรรมกับโรงงานของเฮนรี่ฟอร์ด และ Ford T Model ที่โด่งดัง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับสยามประเทศผลัดแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด หากดูปีแห่งการเริ่มต้นรัชสมัยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ก็คือ สาม ปีก่อนเกิดเหตุการณ์เศรษฐกิจสะเทือนโลกนั่นก็คือเหตุการณ์ฟองสบู่แตกที่ Wall Street ซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า โลกในยุคนั้นครับคือยุคที่อยู่ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง อังกฤษตรงกับพระเจ้าจอร์จที่ห้าสหรัฐอเมริกาตรงกับสมัยแรกของประธานาธิบดีแฟรงค์เดลาโนรูสเวลต์ และการผลักดันนโยบาย New Deal ในการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจสหรัฐที่แตกสลายหลังจาก Wall Street การศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคทศวรรษที่ ยี่สิบและ สามสิบ นั้นโลกจะโฟกัสไปที่การเมืองเยอรมันครับเพราะในยุคนั้นคือยุคแห่งความวุ่นวายอย่างที่สุดของสังคมเยอรมันที่เจอกับปัญหาเงินเฟ้อหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นเจอปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกจาก Wall Street ส่งผลทำให้พรรคนาซีของเยอรมันภายใต้การนำของอดอล์ฟฮิตเลอร์สั่งสมความนิยมขึ้นมาและกลายเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงในสภาไรช์ตากสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ที่มีการเลือกตั้งสองครั้งซึ่งพรรคนาซีได้เสียงคะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งทั้งสองครั้งในเดือนมิถุนายน สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และพฤศจิกายน สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงความเป็นอันดับหนึ่งและมีนาคมของปีถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม พรรคนาซีเยอรมันได้คะแนนนิยม สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮิตเลอร์กลายเป็นนายกรัฐมนตรีเยอรมันก็คือ Reichskanzler ควบคู่กับตำแหน่งประธานาธิบดีไปด้วยกันเป็น Der Führer ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ ในแง่ประวัติศาสตร์โลกนั้นเป็นปีที่คนไทยอาจจะรู้สึกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราปีนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บวกกับเลข ห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพุทธศักราช เราจะเห็นว่าปีนั้นครับ เป็นปีที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทยมาก เพราะนอกจากจะเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองรัตนโกสินทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว ยังเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎรอีกด้วย ไม่ต้องไล่เลียงกันเยอะนะครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ประวัติศาสตร์ไทยบ้านเราพูดถึงกันบ่อยๆ เสมอๆ ว่าบ้านเราเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย และรัชกาลที่ เจ็ด สละราชบัลลังก์ในอีก สาม ปีต่อมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถ้านับเป็นปีฝรั่งนะครับ ไล่เลียงกันต่อไปครับ หลังจากการก้าวสู่อำนาจของอดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นผู้นำเบ็ดเสร็จของเยอรมัน Der Führer สำเร็จ หก ปีต่อมาสงครามโลกครั้งที่ สอง อุบัติขึ้นในยุโรป เป็นปีไทยตรงกับปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ สงครามโลกก็ยืดเยื้อรวมทั้งหมด หก ปี สิ้นสุดปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปีไทยคือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จีนเองครับ เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกไปแล้ว ก๊กมินตั๋งโดยเจียงไคเชกและคอมมิวนิสต์โดยเหมาเจ๋อตุง ยังคงรบกันในสงครามกลางเมืองต่อมาอีก สี่ ปีด้วยกัน สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับปีไทยคือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับ ด้วยลัทธิสงครามเย็นทำให้โลกเสรีกับคอมมิวนิสต์ยืนกันคนละข้างครับ ไม่พูดคุยกัน จวบจนรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสในยุคของริชาร์ดนิกสันคือเฮนรี่คิสซิงเจอร์ใช้นโยบาย Realpolitik เปิดสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน โดยการเยือนและพบกับโจเอินไหลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงกับปีไทย สองพันห้าร้อยสิบห้า นำไปสู่การถอนทหารสหรัฐออกจากเวียดนามในกรอบเวลาใกล้เคียงกัน ความขัดแย้งภูมิภาคเราค่อยๆคลี่คลายลงไปเรื่อยๆครับ ต้องสรุปแบบนี้ครับว่าประเทศไทยเราเองถือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับโลกมาโดยตลอด แต่การที่เรานั้นไม่ได้มีการเชื่อมโยงเส้นวิวัฒนาการประวัติศาสตร์ของไทยกับต่างประเทศทำให้เราไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอื่นของโลก อาจจะทำให้เรานั้นไม่ได้มีความเข้าใจไดนามิกที่ขับเคลื่อนโลกและผลกระทบที่ส่งสู่ประเทศไทย แต่วันนี้ครับด้วยความเชื่อมโยงที่ใกล้ชิดขึ้นทำให้เราสามารถปะติดปะต่อผลกระทบระหว่างไทยกับโลกได้มากขึ้น แต่จะดีกว่าถ้าหากว่าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ว่าวิวัฒนาการของโลกในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนั้นเกี่ยวข้องกับเราและวิวัฒนาการของเราอย่างไรในกรอบเวลาต่างๆ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.